เรื่องนี้เป็นเรื่องร้อน เรื่องร้อนถึงขนาดที่ว่าตอนนี้มีหลายท่านเลยนะคะ ถึงขนาดออกมาบอกเลยว่าตอนนี้ ทหารเรือต้องพร้อมขนาดนั้นเลยนะ
อา
เหมือนกับตอนนี้ผบ.เหล่าทัพต้องพร้อมกับสถานการณ์ที่ที่มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะภาพการมาพบกันของ สมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณ ซึ่งทั้งสองคนนี้มีความ สนิทสนมและใกล้ชิดกัน และที่สำคัญเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนหรือว่า โอ ซี เอ เรื่องนี้เนี่ยเขามีการทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เราเรียกว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ซึ่ง เอ็ม โอ ยู เนี้ยทำขึ้นในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับทางสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี พอมีภาพของพอการมาพบกันของคุณเศรษฐากับนายฮุนมาเน็ต ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เลยมีคนจับตามองค่ะ ว่าการพบกันในวันนั้นเนี่ยจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้หรือไม่ เพราะเรื่องพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้มันจะมีสองเรื่องใหญ่ๆที่ต้องจับตามอง เรื่องแรกก็คือพื้นที่ของเกาะกูด เพราะว่าการการประกาศเขตไหล่ทวีปของทางกัมพูชาเนี่ยกินพื้นที่ของเกาะกูดเอาไว้ด้วย อันนี้เรื่องหนึ่ง อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องผลประโยชน์ ทางทะเลมากมายมหาศาล บนพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้ ที่จะไปต่อกันยังไง จะคุยกันยังไง เพราะว่าใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบางอย่าง ที่มันทำให้การพูดคุยมันจะมีความ ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น งั้นปูปูปูพื้นให้นิดเดียวก็แล้วกันนะคะ ว่าเรื่องของเอ่อ โอ ซี เอ หรือว่า Overlapping Claims Area หรือว่าพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย มันเป็นประเด็นเกิดขึ้น เพราะว่า ทั้งสองประเทศก็คือไทยกับกัมพูชาได้มีการลากเส้นกำหนดไหล่ทวีปเอาไว้แตกต่างกัน การลากเส้นกำหนดไหล่ทวีปเริ่มต้นจากกัมพูชาก่อนนะคะ กัมพูชาเนี่ยลากเส้นกำหนดไหล่ทวีปของตัวเอง แล้วเส้นไหล่ทวีปนั้นเนี่ยมันไปกินพื้นที่ของเกาะกูดด้วย ในขณะเดียวกันในนี้กัมพูชาเนี่ยลากเส้นเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งในการลากเส้นในตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งนักวิชาการของไทยต่างก็มองว่ามันเป็นการลากเส้นที่ไม่ได้อิงหลักการทางวิชาการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ พอกระทั่งปี สองพันห้า ร้อยสิบหก ประเทศไทยก็มีการ เรามีข้อมูลความรู้มีนักวิชาการในเรื่องนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เราก็เลยมีการลากเส้นของเราเอง จนกระทั่งมันก็เกิดเป็นเส้นไหลทวีปของทั้งไทยแล้วก็กับกัมพูชา แต่ว่าไอ้เส้นที่ว่าเนี่ยมันเกิดพื้นที่ทับซ้อนกันเกิดขึ้นถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรนะคะ เรื่องนี้เนี่ยพอมันเกิดพื้นที่ทับซ้อนกันเกิดขึ้นมันก็เลยจะต้องหาวิธีการว่าแล้วเราจะทำยังไงในการมาพูดภาษาชาวบ้านคือมาเคลียร์มาจัดการตรงนี้
อืม
ทั้งในมุมของการแบ่งเขตแดนนะคะ แล้วก็ในมุมของการแบ่งปันเรื่องของทรัพยากรทางทะเล
ผลประโยชน์ อืม
นะ ใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เอ็ม โอ ยู ฉบับที่ว่าเนี่ยจัดทำขึ้นในยุคของรัฐบาลของนายทักษิณเป็นข้อตกลงชั่วคราวที่ทั้งสองประเทศนั้นจะต้องมาเจรจาหาข้อยุติกัน เรื่องของการปักปันเขตแดนทางทะเลที่มีปัญหาทับซ้อนกัน ผ่านมาหลายสิบปีค่ะ ก็ไม่สามารถจะคุยกันได้นะคะ เงื่อนปมสำคัญของเรื่องนี้มันเกิดจากการลากเส้นกำหนดไหล่ทวีปของทั้งสองประเทศ โดยฝ่ายกัมพูชาใช้วิธีการลากเส้นจากจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าหลักที่ เจ็ดสิบสาม มาจรดริมทะเลแล้วก็ลากตรงไปยังกลางขอบนอกด้านตะวันออกของเกาะกูด ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ในอาณาเขตของประเทศไทย จากนั้นก็ลากเส้นจากขอบนอกด้านตะวันตกของเกาะกูด ตรงออกไปทางทิศตะวันตกจนเกือบถึงกึ่งกลางของอ่าวไทยแล้วหักลงมา ด้วยผลของการลากเส้นเขตไหล่ทวีปแบบนี้ทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนค่ะ จากการที่ไทยเราเองก็ลากเส้นกำหนดไหล่ทวีปจากเส้นฐานตรงสามพื้นที่ คือเกาะช้างเกาะพะงันแล้วก็เกาะภูเก็ต แล้วก็เส้นฐานตรงบริเวณเกาะโลซิน ในส่วนทะเลอาณาเขต สิบสอง ไมล์ทะเล โดยวัดจากเส้นฐานและการประกาศเขตต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ไมล์ทะเล และเขตเศรษฐกิจจำเพาะอีก สองร้อย ไมล์ทะเล ทีนี้การประกาศเขตไหล่ทวีปของทั้งสองประเทศ จึงเกิดปัญหาถือพื้นที่ทับซ้อนกัน เราเลยเรียกพื้นที่ทับซ้อนตรงเนี้ยประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรว่า โอ ซี เอ หรือแปลเป็นไทยก็คือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชานั่นเองนะคะ โดยพื้นที่ทับซ้อนที่ว่าจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ เขาจะมีเส้นกำหนดก็คือเส้นละติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือ พื้นที่ส่วนบน พื้นที่ส่วนบนของ สิบเอ็ด องศาเหนือเนี่ยจะเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนส่วนบน มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร ส่วนพื้นที่ทับซ้อนส่วนล่างที่อยู่ใต้เส้นละติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือลงมา จะมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ไอ้พื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร พื้นที่ข้างล่างของเส้นละติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือนี่แหละ มันคือทรัพยากรมหาศาล ที่จะต้องมีการมาพูดคุยตรงนี้กัน